บอกเลยว่าหากินยากมากแล้วมินเนี่ยโดยส่วนตัวคือชอบกินมากๆด้วยค่ะคุณลุง นั่นก็คือชมพู่มะเหมี่ยวนะคะ นานๆทีจะเห็นสวนที่แบบปลูกแบบเน้นชมพู่มะเหมี่ยวแบบนี้เลย ของคุณลุงนี่เราปลูกเยอะขนาดไหนคะ
ก็ประมาณ200ต้น
วันนี้คือผลผลิตออกพอดี เดี๋ยววันนี้คุณลุงพาหนูเก็บเลยนะ
ได้
วันนี้มีเท่าไหร่หนูเหมาเลยนะ
ได้
ไปค่ะต้นไหนดีคะ
<laughs> เชิญเลย
เดินเลย ที่เห็นตอนนี้นะคะ คือมีดอกแล้วก็มีลูกด้วย ดอกเนี่ยคือเหมือนดอกชมพู่ สีเนี่ยเป็นชมพูแบบว่าบานเย็นสวยงามนะคะ นี่คือแก่จัดแบบแตกเลย
นะ แกจัดนะนี่
อันนี้นะคะให้ดูชมพู่มะเหมี่ยวถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมยังไม่เคยกินเลยนะ พอสุกแก่จัดเนี่ยเขาจะเป็นสีแบบแดงอมชมพูหรือบางคนเขาก็จะเรียกว่าสีแบบสีมะเหมี่ยว
ใช่
อะไรแบบนี้เนาะแดงมะเหมี่ยวอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีนี้แหละ แล้วก็อันนี้คือแตกแต่ความจริงแบบเนี้ย
ใช่มันแตกรายงาน
อร่อยใช่ไหมคุณลุง
ใช่
หนูชิมเลยได้ปะ
ได้
ผลผลิตนี่คือ
ไม่ต้องกลัวไม่มียา
ปลอดภัย มันฟิน <laughs>
<laughs>
เนื้อข้างในนะคะ เขาจะเป็นสีขาวๆฉ่ำน้ำแบบนี้ ถ้าเป็นชมพู่ปกติเนี่ยเขาจะมีความกรอบฉ่ำน้ำ แต่ชมพู่มะเหมี่ยวเนี่ยเขาจะมีความนุ่มค่ะ แล้วก็รสชาตินะคะ เขาจะออกแบบว่าเปรี้ยวอมหวานเนาะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามาก หอมเป็นแบบหอมดอกไม้อะนี่คือความอร่อยของชมพู่โบราณหรือชมพู่มะเหมี่ยวนะคะ ลูกนี้สวยมากเลยอ่ะ ชึบ โอ้โห นี่อย่างสวย ไม่มีริ้วไม่มีรอยแบบนี้คือสวยมาก แล้วก็การเก็บนี่ก็คือไม่ยากนะคะ เด็ดปุ๊บมันหลุดเลย แต่อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าผลเขามีความเบาบางอย่าจับแรง เผลอเป็นไม่ได้นะคะ เผลอปุ๊บปีน เผลอปุ๊บปีน อย่างต้นนี้นี่คืออยู่แบบติดบ้านคุณลุงแล้วก็เนี่ยดอกเนี่ยเดี๋ยวอนาคตจะเป็นลูกนะคะ ขึ้นแบบสวยสีชมพูมาก แล้วก็ข้างบนเดี๋ยวลูกดกมาก เขาเรียกว่าโครงการ One Man One Garden ค่ะ <laughs> คือทำคนเดียวเก็บคนเดียวนะคะ คุณลุงเลย ปึ๊บ
เนี่ยโอเคโอเค
โอเคโอ้โหเข้าสวนมาไม่ถึง1ชั่วโมงดีแล้วนี่ก็คือชมพู่มะเหมี่ยวทั้งหมดที่เก็บมาจากสวนคุณลุงอำพลอยู่ที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะ อยากจะชิมชมพู่มะเหมี่ยวอร่อยๆแบบนี้นี่ซื้อได้ยังไงบ้างคะคุณลุงคะ
ก็ ส่วนมากจะให้ไปซื้อที่ตลาดอตก.
ลองไปหาดูร้านพี่ติ๋มต้อยนะคะ
<laughs> ที่ติ๋มต้อย
อยู่ที่ตลาดอตก.เขตจตุจักรเนาะถ้าเกิดว่าใครที่ช็อปของอยู่แล้วก็จะรู้ดีว่าที่ตลาดนี้คือผักผลไม้ทุกอย่างคือเฟื่องฟูมากนะคะ
ใช่ ใช่
ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะ
ใช่
วันนี้นะคะก็พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับชมพู่มะเหมี่ยวเนื้อนุ่มฉ่ำน้ำเป็นชมพู่โบราณที่หอมกลิ่นดอกไม้นะคะ